สวัสดีครับทุกท่าน สำหรับบทเรียนนี้ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างรูปภาพด้วย AI กันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปสร้างรูปภาพกันนั้น สิ่งหนึ่งที่สำคัญในการทำงานร่วมกับปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI นั่นก็คือการสร้าง Prompt หรือคำสั่งที่เราใช้บอกให้ AI ทำงานอะไรบางอย่าง หลายคนอาจจะเคยมีประสบการณ์ที่สั่ง AI ไปแล้ว ได้ผลลัพธ์ที่ไม่ตรงใจ นั่นอาจเป็นเพราะ Prompt ที่เราใช้ยังไม่ดีพอครับ เรามาดูกันว่า Prompt ที่ดีและไม่ดีต่างกันอย่างไร และจะสร้าง Prompt อย่างไรให้ AI เข้าใจ และทำงานได้ตรงกับความต้องการของเรามากที่สุด จำไว้เสมอว่า ผลลัพธ์จะดีหรือไม่ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกใช้คำสั่งที่ดีแค่ไหนครับ ไม่ว่า AI จะฉลาดล้ำแค่ไหน หากคำสั่งที่เราป้อนเข้าไปไม่ชัดเจน ไม่ละเอียด หรือไม่ตรงตามที่เราต้องการ ผลลัพธ์ที่ได้ก็อาจจะไม่เป็นไปตามที่หวังครับ การเขียน Prompt ที่ดีจึงเป็นเหมือนกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกศักยภาพสูงสุดของ Generative AI ก่อนอื่นเรามาดูลักษณะของ Prompt ที่ไม่ดีกันนะครับ แบบแรก การเขียน Prompt ที่มีความคลุมเครือที่นำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่ตรงความต้องการ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราเดินไปบอกเพื่อนว่า ช่วยเขียนอะไรสักอย่างเกี่ยวกับแมวหน่อย เพื่อนคงจะงงว่า อะไรสักอย่างคืออะไร เขียนเรื่องตลก เขียนบทความดูแลแมว เขียนกลอน AI ก็เช่นกันครับ Prompt ที่ไม่ดีมักจะคลุมเครือ ไม่เฉพาะเจาะจง หรือขาดบริบทที่ AI จะนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนี่คือตัวอย่างของ Prompt ที่ไม่ดีนะครับ สมมุติว่าเราเขียนคำสั่งให้ AI ไปว่า ช่วยเขียนอะไรสักอย่างเกี่ยวกับแมวหน่อย และนี่คือผลลัพธ์ที่ได้ครับ เห็นไหมครับว่า AI จะเดาทางได้ยากมาก ไม่รู้จะเขียนเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับแมวเลย บทความ เรื่องสั้น ความยาวเท่าไหร่ ผลลัพธ์ที่ได้อาจจะไม่ตรงกับที่เราต้องการ หรือจะเป็นการใช้คำสั่ง สร้างภาพสวยๆ คำว่าสวยเป็นคำที่มีความหมายกว้างมาก และแต่ละคนก็มีมุมมองความสวยงามที่แตกต่างกัน AI ไม่รู้ว่าภาพนั้นควรเป็นภาพประเภทใด มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร ใช้สไตล์แบบไหน หรือจะนำไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์อะไร หรือการใช้คำสั่งที่ขัดแย้งกัน เช่น เราสั่ง AI ให้เขียนเรื่องสั้นแนวไซไฟที่เศร้าและมีความสุขมากๆ ในเวลาเดียวกัน และให้ตัวละครหลักเป็นหุ่นยนต์ที่ไม่มีอารมณ์ แต่ก็แสดงความรักออกมาได้ เป็นการรวมเอาความคิดที่ขัดแย้งกัน หรือการระบุรายละเอียดที่ซับซ้อนเกินไป โดยไม่ให้คำแนะนำที่ชัดเจนว่าจะจัดการกับความขัดแย้งนี้อย่างไร อาจทำให้ AI สับสน และสร้างผลลัพธ์ที่ไม่ได้ตามที่คาดหวังครับ ดังนั้น การใช้ Prompt ที่ไม่ดีจึงมักนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่ตรงใจเราต้องการ หรือบางครั้ง AI ก็อาจจะทำงานออกมาได้ไม่เต็มประสิทธิภาพครับ ต่อไปเรามาลองดูการเขียน Prompt ที่ดีกันบ้างนะครับ การเขียน Prompt ที่ชัดเจนจะทำให้เราได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการครับ และ Prompt ที่ดีมันเป็นแบบไหนล่ะ Prompt ที่ดีจะมีความชัดเจน เฉพาะเจาะจง และมีบริบทที่เพียงพอทำให้ AI สามารถเข้าใจความต้องการของคุณได้อย่างแม่นยำ และสร้างผลลัพธ์ที่ตรงใจได้มากที่สุดครับ ลองมาดูตัวอย่าง Prompt ที่ดีกันนะครับ เราจะใช้คำสั่ง เขียนบทความสั้นๆ ประมาณ 300 คำ อธิบายประโยชน์ของการเลี้ยงแมวสำหรับผู้สูงอายุ โดยเน้นที่ผลดีต่อสุขภาพจิตและลดความเหงา เห็นไหมครับว่า Prompt นี้ระบุชัดเจนเลยว่าต้องการประเภทเนื้อหา คือบทความสั้นๆ ความยาวประมาณ 300 คำ หัวข้อหลักคือ ประโยชน์ของการเลี้ยงแมว กลุ่มเป้าหมายคือผู้สูงอายุ และประเด็นที่ต้องการเน้นคือ สุขภาพจิตและลดความเหงาทำให้ AI สร้างเนื้อหาที่ตรงประเด็นและมีคุณภาพ ทีนี้ผมจะพาทุกท่านมาเรียนรู้สูตรลับการเขียน Prompt ที่สามารถสั่งงานได้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ ผมจะแนะนำสูตรการเขียน Prompt โดยให้ทุกท่านจำโครงสร้างนี้ให้ขึ้นใจนะครับ หัวข้อหรือสิ่งที่อยากได้ บวก รายละเอียดหรือลักษณะ บวก สไตล์หรือรูปแบบศิลปะ บวก มุมกล้องหรือแสง บวก พารามิเตอร์ทางเทคนิค มาดูตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ตัวอย่าง Prompt ที่ไม่ดี ถ้าเราป้อนคำสั่งว่า a cat จะเห็นได้ว่าสั่งสั้นๆ แค่นี้ AI อาจจะสร้างภาพแมวอะไรก็ได้ขึ้นมา ซึ่งอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ แล้ว Prompt ที่ดีต้องป้อนข้อมูลให้ AI แบบไหนกันล่ะ ถ้าอย่างนั้นลองดู Prompt นี้นะครับ ผมจะป้อนคำสั่งไปว่า A photorealistic close-up shot of a fluffy calico cat sleeping peacefully on a sunlit windowsill, cinematic lighting, shallow depth of field, R 16:9 ภาพถ่ายระยะใกล้สมจริงของแมวสามสีขนนุ่มกำลังหลับอย่างสงบบนขอบหน้าต่างที่มีแดดส่องถึง แสงแบบภาพยนตร์ ระยะชัดตื้น อัตราส่วน 16:9 และนี่คือผลลัพธ์ที่ได้ครับ เห็นความแตกต่างไหมครับ Prompt ที่ 2 นี้มีองค์ประกอบครบถ้วน โดยแบ่งเป็นส่วนประกอบของ Prompt ได้ดังนี้ครับ หัวข้อหรือสิ่งที่อยากได้ A fluffy calico cat sleeping peacefully รายละเอียดหรือลักษณะ Photorealistic close-up shot on a sunlit windowsill สไตล์หรือรูปแบบศิลปะ Cinematic Lighting มุมกล้องหรือแสง Shallow depth of field พารามิเตอร์ทางเทคนิค R 16:9 ซึ่งหมายถึงอัตราส่วนภาพ 16:9 ครับ ด้วย Prompt ที่ละเอียดและแม่นยำเช่นนี้ AI จะสามารถสร้างภาพที่ตรงตามจินตนาการของเราได้อย่างน่าทึ่งครับ
และต่อจากนี้ผมจะขอมอบหน้าที่ในการพาทุกท่านไปเรียนรู้เกี่ยวกับเจ้า GenTube AI และการสร้างวิดีโอจาก AI ให้กับคุณครูพงษ์นรินทร์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมครูพงษ์นรินทร์ประทีปพรศักดิ์นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่เราได้รู้จักกับเจ้า Generative AI กันไปแล้ว แล้วก็ได้เรียนรู้การเขียน Prompt เบื้องต้นกันไปแล้วนะครับสำหรับในบทที่ 4 เนี่ยนะครับ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างสื่อรูปภาพ แล้วก็วิดีโอด้วย AI กันนะครับสำหรับเนื้อหาในส่วนแรกจะเป็นการสร้างรูปภาพด้วย AI นะครับ และเจ้า AI ที่ผมจะนำมาใช้ในวันนี้ก็คือเจ้า GenTube นะครับ และนี่คือหน้าตาของเจ้า GenTube AI นะครับ หลายๆ คนก็อาจจะเคยได้เห็นหรือเคยได้ทดลองใช้กันมาแล้วนะครับ เจ้า GenTube AI เนี่ยนะครับ มีข้อดีด้วยกันก็คือมันสามารถใช้งานได้ฟรี แล้วก็ใช้งานได้ไม่จำกัดนะครับ ส่วนข้อจำกัดของมันก็คือมันยังไม่สามารถรองรับการเขียน Prompt ด้วยภาษาไทยได้นั่นเองนะครับ เอาละครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอแนะนำเมนูด้านข้างของ GenTube AI ก่อนนะครับ ในด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นเมนูของ My Profile การแจ้งเตือน การสร้าง แล้วก็เมนูในการแสดงผลรูปภาพของผู้ใช้รายอื่นนะครับ ที่มีการเจนภาพเอาไว้นะครับ ในเมนูโปรไฟล์นะครับ ก็จะเป็นการบอกสถานะต่างๆของเรานะครับ เช่นเราสร้างรูปภาพไปกี่ครั้ง มีคนนำรูปภาพเราไปรีมิกแล้วกี่ครั้ง แล้วก็เรากดถูกใจเนี่ยเอาไว้กี่ครั้งนะครับ การถูกใจเนี่ยเราสามารถมาเช็คได้ที่ My Like นะครับ ก็จะเป็นรูปภาพที่เรากดถูกใจเอาไว้นะครับ ทั้งของเราเองแล้วก็ของคนอื่นด้วยนะครับ ถ้าเราไปเห็นภาพของใครที่โอเคสวยงาม เราต้องการจะใช้ภาพนี้เราก็ไปกดถูกใจไว้ได้นะครับ กลับมาที่ My Spotlight นะครับ ก็คือภาพที่เราได้เจนไว้เนาะ มันก็จะมีการลำดับภาพ อันนี้ก็เป็นภาพที่ผมได้ทดลองใช้นะครับ ก่อนที่จะมาอัดวิดีโอในตอนนี้นะครับเมนูถัดไปก็จะเป็นเมนูเกี่ยวกับการแจ้งเตือนนะครับ อันนี้ก็คือผู้ใช้ที่เอารูปของผมเนี่ยไปทำการรีมิกนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเมนู Create นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มด้วยเมนู Create กันเลยนะครับ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้นะครับ ในส่วนของช่องของการเขียน Prompt เนี่ยนะครับ ก็จะมีเมนูย่อยเนี่ยอยู่ 3 เมนูนะครับ หรือ 3 ปุ่มนั่นเองนะครับ ปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่ม Enhance คือเมื่อเราเขียน Prompt ลงไปแล้วนะครับ แล้ว Prompt ของเราเนี่ยมันอาจจะสั้นเกินไปหรือยังไม่สมบูรณ์เนี่ย เราก็มากดให้ AI มันคิด Prompt ให้เราเพิ่มเติมได้นะครับ หรือว่าจะเป็นปุ่มตัวนี้นะครับ ปุ่มตั้งค่า ก็จะเป็นการปรับอัตราส่วนของภาพนะครับ ว่าเราต้องการใช้ภาพแบบไหน 1 ต่อ 1 4 ต่อ 3 16 ต่อ 9 ประมาณนี้นะครับ ส่วนปุ่มรูปจรวดตรงนี้ก็เอาไว้สำหรับกดให้ AI มัน generate รูปภาพของเรานะครับ ต่อมานะครับในเมนูของ Gen Style นะครับ Gen Style ก็จะเหมือนกับเมนู Create เลยนะครับ ก็จะมีช่องให้ใส่ prompt แล้วก็มีปุ่มให้เรากดตั้งค่าเนี่ย3ปุ่มเหมือนกันนะครับ แต่ที่แตกต่างไปก็คือสไตล์ของรูปภาพนะครับ ส่วนนี้นะครับก็จะมีให้เราเลือกเนี่ยอยู่ด้วยกัน 8 สไตล์ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเราไปดูที่ Create กันก่อนนะครับ Create เนี่ยนะครับ นอกจากที่จะมีช่องเขียน prompt แล้วด้านขวามือสังเกตเห็นไหมครับ จะมีบล็อกคำสั่งอยู่นะครับ บล็อกคำสั่งพวกนี้เอาไว้สำหรับเพิ่มเติมให้กับ prompt ที่เราเขียนในการสร้างภาพขึ้นมานะครับ ก็จะมี subject มี place มี emoji มี style แล้วก็มี search นะครับ ทีนี้เจ้า GenTube AI เนี่ยมันไม่รองรับภาษาไทยใช่ไหมครับ เราจะทำยังไง เราก็จะใช้ตัวช่วยนะครับ ก็คือ Google แปลภาษานะครับ ในการเอามาใช้แปลภาษาไทยที่เราเขียน prompt เป็นภาษาไทยเนี่ยให้เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็นำ prompt ตัวเนี้ยไปสั่งงานเจ้า AI นะครับเดี๋ยวเราจะมาทดลองกันเลยนะครับ รูปแรกเนี่ยผมจะให้ gen เป็นเด็กผู้ชายนะครับ เด็กผู้ชายกำลังวิ่งเล่น ในสนามหญ้าหน้าบ้านนะครับ เวลาใกล้ค่ำเนี่ยประมาณนี้นะครับ เราลองใช้ prompt ประมาณนี้ก่อน เพราะว่าเจ้า AI เนี่ยสามารถปรับแต่ง prompt เพิ่มเติมได้นะครับผมก็จะใส่ prompt ไปแล้วก็รอให้ AI generate สังเกตนะครับ องค์ประกอบของภาพนะครับ เด็กวิ่งเล่นอยู่ที่สนามหญ้าหน้าบ้านเนาะช่วงเวลายามเย็นก็ท้องฟ้าเริ่มสลัวแล้วนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เราจะมาลองให้ AI เนี่ยมัน enhance prompt ของเราให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นเราก็กดไปเลยครับเห็นไหมครับ AI ก็จะเพิ่มแสงเงา แสงไฟต่างๆหลอดไฟขึ้นมา เพื่อให้ภาพเนี่ยมันดูสมจริงหรือใกล้พลบค่ำนะเวลายามเย็นใกล้ค่ำอย่างเงี้ยนะครับเด็กก็จะวิ่งเล่น ทีนี้เจ้า GenTube AI เนี่ยสามารถ regenerate ได้นะครับ หากภาพที่เราได้มาเนี่ยมันยังไม่ตรงกับใจของเรานะครับ ก็ regenerate ไปได้นะครับ สไตล์ภาพก็จะปรับเปลี่ยนไปแต่ยังคงรูปแบบตาม prompt ที่ AI มันคิดไว้ให้เรานะครับ ทีนี้ ในส่วนของบล็อกด้านข้างเนี่ย ถ้าเราอยากจะเพิ่มเติมให้กับรูปภาพของเรา เช่นเราอยากใส่หมวกให้กับเด็ก เราก็ปรากฏที่ บล็อก hat นะครับ บล็อก hat ก็จะมา ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้หมวกยังไม่มาเราลอง regenerate อีกหนึ่งครั้ง ทีนี้ถามว่าทำไม หมวกถึงไม่มีขึ้นนะครับ อาจจะด้วยเพราะพร้อมคำสั่งพวกนี้นะครับ มัน fix ให้ สไตล์ของรูปภาพหรือรูปแบบของรูปภาพเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอา คำสั่งเดิมไปใส่ และให้ AI Gen อีกครั้งหนึ่ง นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเราสั่ง gen ใหม่นะครับ โดยที่รายละเอียดของ prompt เนี่ยมันไม่ได้ถูก กำหนดไว้แบบตายตัวนะครับ เราก็สามารถใส่บล็อก hat เข้าไปได้นะครับ หรือเราอยากจะให้เด็กเนี่ยใส่แว่น กันแดดนะครับ เราก็ เพิ่มบล็อก sunglass ไป นะครับ เห็นไหมครับ เด็กก็กำลังวิ่งแล้วก็ ใส่แว่นไปด้วยนะครับ เราจะใส่หมวกให้เด็กด้วยก็ได้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีแว่นแล้วก็มีหมวกนะครับ ถ้าเราอยากจะลบพร้อมเราก็ลบออกไปได้นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะลองเจนรูปภาพสไตล์อื่นดูบ้างนะครับ อันนี้เป็นภาพบุคคลไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเจนภาพที่มันเป็นวิวทิวทัศน์ดูบ้างนะครับ ภาพวิวเขา จะใช้คำว่าภาพวิวเขา มีหิมะปกคลุม แสงอาทิตย์ ยามเช้า ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้รูปภาพ เป็น ทิวเขานะครับที่มีหิมะปกคลุมแล้วก็มีแสงอาทิตย์ยามเช้าคืออาทิตย์กำลังขึ้น นะครับ แบบนี้นะครับ ข้อดีของเจ้า GenTube เนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถย้อนกลับไปดูรูปภาพที่เราเจนเอาไว้ก่อนหน้าได้นะครับ ว่า เผื่อเราต้องการจะใช้ภาพไหนนะครับเราก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ นอกจากนี้เดี๋ยวผมขอกลับไปที่รูปเด็ก เอาเป็นที่ ภาพแรกเลยแล้วกันนะครับที่ยังไม่มีการใส่หมวกหรือการปรับแต่งนะครับ สังเกตตรงมุมขวาบนของรูปภาพนะครับจะมีปุ่มตั้งค่าให้เราเนี่ย กดเข้าไปตั้งค่านะครับ ทีนี้สังเกตว่า ในแต่ละด้านของภาพเนี่ยก็จะมีสไตล์หรือรูปแบบของภาพเนี่ย แยกกันอยู่นะครับ สไตล์ของภาพ จะมีทั้งหมด8สไตล์นะครับ ก็จะมีเนี่ย Cyberpunk Minimal Baroque Realism Abstract Pic Art Watercolor แล้วก็ Anime นะครับ เราสามารถกำหนด สไตล์ของภาพได้นะครับ แต่ว่าเมื่อเรากดแต่ละครั้งเนี่ยภาพมันก็จะ generate เนาะ ผมเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับมีภาพสมจริงภาพ Pixel Art ภาพวาดสีน้ำแล้วก็เป็น ภาพอนิเมะนะครับเราจะมาลองเริ่มที่ภาพอนิเมะก่อนนะครับเป็นภาพการ์ตูนเนาะ แล้วก็ให้ AI เนี่ยทำการ generate เห็นไหมครับ แนวภาพที่ได้ก็จะเป็นภาพแนวการ์ตูนเนาะมีเด็กวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านนะครับหรือเราอยากได้เป็นรูปภาพวาดนะ เราก็มากดที่ watercolor นะครับเห็นไหมครับภาพก็จะเป็นสไตล์ภาพวาดสีน้ำนะครับเป็นเด็กกำลังวิ่งเล่นนะครับแล้วก็มีแสงพระอาทิตย์มีเงาสะท้อนมีเงาตกกระทบเนี่ยนะครับ เรามาลองเป็นแบบ Pixel Art ดูนะครับ Pixel Art ก็จะเป็นภาพแนวออกพิกเซลก็จะไม่ได้มีความละเอียดมากนะครับ ก็จะเป็นภาพแนวการ์ตูนสมัยก่อนหรือ วิดีโอเกมสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะครับ ถ้าเราโอเคแล้วเราก็กดที่ปุ่มตั้งค่าตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะลอง generate ภาพตัวการ์ตูนสักตัวหนึ่งที่เราสามารถเอาไปตัดพื้นหลังออกแล้วก็เอาไปใช้ในการทำสื่อของเราได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเจนภาพ ตัวการ์ตูน มะเขือเทศ ประมาณนี้ก่อนนะครับ เอาแค่สั้นๆ เพราะว่า อันเนี้ยเราไม่ได้ ต้องการรายละเอียดของภาพมากนะครับ เราต้องการแค่ character ของตัวการ์ตูนที่เป็นมะเขือเทศเท่านั้นนะครับ เนี่ย จะสังเกตเห็นว่า AI ก็จะสร้างภาพนะครับที่เป็นมะเขือเทศแล้วก็ใบของมะเขือเทศนะครับ ทีเนี้ยรายละเอียดของมันเห็นไหมครับ มันดู เกะกะไปหมดเลยนะครับ มีหยดน้ำมีใบมีนู่นมีนี่โผล่ขึ้นมา ซึ่งภาพเนี้ยเราไม่ได้ต้องการใช่ไหมครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีพื้นหลังติดมาด้วย ทีนี้ถ้าเราจะเอาไปตัดพื้นหลังเนี่ย เราจะทำยังไง เราก็มาเพิ่มตรงนี้นะครับ เขียนพร้อมไปว่าพื้นหลัง สีขาวนะครับ แล้วเราก็คัดลอกพร้อมไป แล้วก็ให้ AI มัน generate ภาพมันอาจจะดูไม่สมส่วนนะครับ แบบนี้สมมุติเราอยากได้รูป มะเขือเทศสักลูกหนึ่งเนี่ยเราก็ได้แล้วนะครับ รูปมะเขือเทศลอง generate อีกสักรอบนึงนะครับ ก็ยังผิดเพี้ยนอยู่ เราสามารถมาแก้ไขพร้อมได้นะครับ รูปเดียว พื้นหลังสีขาวเราอาจจะบอกว่า ภาพ องค์ประกอบภาพ สมบูรณ์แบบ ขออภัยนะครับ พิมพ์ตกไป องค์ประกอบภาพสมบูรณ์แบบ การผิด บิดเบี้ยวนะครับ แบบนี้ แต่ว่ามันจะไม่มีหน้าตาเนาะนะครับ ก็เป็นรูปการ์ตูนมะเขือเทศ เราเจเนเรตไปได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าภาพมันเป็นแบบนี้ เราอาจจะเพิ่มเติมพร้อมให้มัน แบบนี้มีตาและปาก ถ้าเราไม่ต้องการมือไม่ต้องการขาเราอาจจะพิมพ์เพิ่มไปว่าไม่มีมือไม่มีขาก็ได้เนาะเพราะเพื่อป้องกัน AI มันเจนมาให้นะครับ ลอง generate อีกสักรอบหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับมีตามีปากเราก็ได้รูปภาพแล้วกดถูกใจเอาไว้นะครับ โอเคนะครับ เอาละครับในส่วนของ เมนู Gen Style นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเจนรูปภาพกันดูนะครับ อันนี้ผมจะ เจนรูปภาพเป็น ดอกกุหลาบแล้วกันนะครับ ดอกกุหลาบ ผมจะใช้คำว่าต้นกุหลาบแล้วกัน ในกระถาง มีดอก สวยงาม เต็มต้น เพิ่มเติมเป็นนิดนึงดอกสีแดงนะครับ เราก็วางพร้อมให้ AI เนี่ยเจนเลยนะครับ อันนี้ก็จะได้ภาพแนว สมจริงนะครับ ทีนี้เรามาลองเป็นแนวการ์ตูนดูนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะได้แนวการ์ตูนมาแล้วถ้าเราอยากจะปรับแต่งเป็นสไตล์อื่นๆเนี่ยเราสามารถมากด ที่ รูปแบบของสไตล์แต่ละแบบได้เลยเนาะใน รูปภาพเนี่ยนะครับ เราก็ปิดแล้วก็ลองดูนะครับนี่ ดอกสีแดงเต็มต้นเลยนะครับดอกออกดกมาก นะครับ ถ้ารูปภาพที่เราเจนออกมาเนี่ยมันยังไม่โอเคก็ regenerate ได้เหมือนเดิมนะครับ ที่มันเต็มต้นเพราะอะไรเพราะว่าพร้อมเราเนี่ยกำกับไว้ว่าเต็มต้นนะครับแต่ถ้าเราใส่แค่มีดอกสีแดงสวยงามเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับ แล้วเราเอาไปใส่ AI มันก็จะสร้างดอกมา ไม่ได้เยอะมากเห็นไหมครับ มันก็จะพอดีนะครับ ประมาณนี้นะครับลองดูแนวการ์ตูนดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Gen Style นะครับก็จะ คล้ายๆกับเจ้าตัว Create นะครับเมนูของ Create จะแตกต่างกันที่ตรงนี้มันจะ fix style ไว้แล้วก็ถ้าเราอยากจะได้พื้นหลังสีขาว นะครับ เช่น ไว้ background แบบนี้นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าพื้นหลังเนี่ยมันจะไม่ขาวล้วนนะครับ ก็จะมีฉากหลังติดมาบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เพราะว่าในส่วนของเมนูเนี่ยมันเป็นส่วนของการเจนสไตล์ภาพนะครับ ภาพก็จะมีฉากพื้นหลังเนี่ยประกอบด้วยนะครับ ถ้าเราอยากจะได้ดอกกุหลาบในกระถางที่เป็นพื้นขาวล้วนๆเลย แล้วก็มาเจนในตัว Create แทนนะครับ แล้วเราก็มาปรับตรงเนี้ยให้มันเป็นแนวการ์ตูนก็ได้นะครับ ถ้าเราอยากจะได้แนวการ์ตูนประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้กระถางกุหลาบนะที่มีดอกออกเนี่ยนะครับ แล้วก็พื้นหลังสีขาวเอาไว้สำหรับเราไปตัดพื้นหลังออก แล้วก็เอารูปภาพของเราเนี่ยไปทำสื่อนะครับ เมื่อเราเจนภาพเสร็จแล้วนะครับ เราจะดาวน์โหลดภาพก็ให้เรากดกลับมาที่ My Profile ของเรานะครับ เราก็กดไปที่รูปภาพนะครับ การดาวน์โหลดเนี่ยเรากดตรงจุด3จุดมุมขวาบนเนี่ยนะครับ แล้วก็เลือกคลิกที่ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แต่ว่าข้อสังเกตของมันก็คือมันจะมีลายน้ำติดมาด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเขียนว่า GenTube แล้วก็ by Teacher Bank อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่อยากได้ภาพพื้นหลัง ขอโทษครับ ทีนี้ถ้าเราไม่อยากได้ลายน้ำที่ติดมากับพื้นหลังจะทำยังไงนะครับ ก็คลิกขวานะครับที่รูปภาพแล้วก็เปิดรูปภาพในแท็บใหม่นะครับ จากนั้นก็ทำการบันทึกรูปภาพเป็นนะครับ แล้วก็บันทึกไว้ได้เลยนะครับรูปภาพที่ได้ก็จะไม่มีลายน้ำแล้วนะครับครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า GenTube AI ในการสร้างรูปภาพนะครับ นอกจากเจ้า GenTube AI แล้วก็ยังมี AI ตัวอื่นที่ยังสามารถสร้างรูปภาพได้เหมือนกันนะครับ เช่น ChatGPT Gemini Copilot Kling นะครับ หรือเจ้า AI ตัวอื่นก็สามารถสร้างรูปภาพได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเจ้า GenTube AI เนี่ยก็เหมาะสำหรับผู้ที่สนใจในการสร้างรูปภาพหรือเป็นมือใหม่นะครับ ที่อยากจะ ฝึกใช้ Prompt หรือทดสอบตัวเองก่อนนะครับ ก็สามารถมาฝึกกับเจ้า GenTube AI ได้นะครับ แล้วเมื่อเรามีความเชี่ยวชาญในด้านการสร้างรูปภาพแล้ว เราก็สามารถไปใช้ AI ตัวอื่นๆเนี่ยในการสร้างรูปภาพได้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ